อุปสรรคแรก ๆ เลยนะครับ ของคนเริ่มเขียนโค้ดเนาะก็คือ condition แบบ and or เนาะนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า logic นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาสอนในตัว logic เนี่ยแหละครับว่า ในในเชิงคณิตศาสตร์เลยเนาะว่ามันคืออะไรเนาะแล้วก็เราไม่จำเป็นที่จะไปต้องท่องตารางเลยเนาะว่าไอ้ตารางแบบจริงและจริงเป็นเท็จอะไรแบบนั้นเนาะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มตรงนี้ก่อนเนาะนะครับไป ไอสิ่งที่เราต้องจำเนี่ยมันจะมีตัว true ตัว false เนาะแล้วก็ตัว and or นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งที่ผมเพิ่มเข้ามานะก็คือตัว if นะครับโอเค ในทาง logic นะนะครับที่ผมแทนสัญลักษณ์เนาะ true ก็คือตัว t เนาะ false ก็คือตัว f เนาะนะครับและ and เราใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับเป็นเป็นลูกศรอย่างนี้เนาะ or เราใช้สัญลักษณ์ลูกศรแบบตัว v อย่างนี้เนาะนะครับคราวนี้เราสามารถ compare กับ เอ่อตัวอื่นๆได้นะครับ สัญลักษณ์ตรงเนี้ยคือ compare กับตัวสิ่งที่เราเราว่าเซตได้นะครับ อย่างเช่นตัว true เนาะเราสามารถมองมันเป็นเซตของเลขหนึ่งได้นะครับ ตัว false เนี่ยเรามองมันเป็นเซตว่างนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ส่วนตัว and เนาะเรามองเป็น intersection เนาะเห็นไหมแล้วก็ตัว or นะครับมองเป็น union นะครับ ถ้าเราสังเกตตรงนี้เห็นไหมนะครับ มันจะมีลักษณะที่มันคล้ายๆกันไอ้น้องเนี่ยคือหงายเป็นอย่างนี้เนาะ คว่ำเนาะอย่างนี้เป็นคว่ำอย่างนี้เป็นหงายอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มีลักษณะที่คล้ายๆกันเนาะนะครับ แล้วก็ logic อันนึงก็คือ if เนาะก็คือใช้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของเซตเนี่ยจะเป็น subset นะครับ โอเค คราวนี้ลองมาดูกันเนาะไอสิ่งที่ผมบอกว่าไม่ต้องจำเนี่ยไม่ต้องจำยังไงเนาะเรามองให้มันอยู่ในรูปของเซตก็ได้นะครับ อย่างเช่นเคสนี้เนาะ จริงและจริงนะครับโอเค มันจะ equivalent เนาะกับไปตัวนี้นะครับ ก็คือเอาเซตของ หนึ่ง มา intersect กับเซตของหนึ่งเนาะ intersect หมายความว่าอะไร intersect หมายความว่าเอาตัวที่มันซ้ำกันออกมานะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยซ้ำกันก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เอาออกมาก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นจริงและเท็จนะครับ เราก็จะมองมันว่าเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมครับ เซตของเลขหนึ่งแล้วก็ intersect กับเซตว่าง หนึ่งกับเซตว่างเนี่ยมีอะไรซ้ำกันไหมไม่มีเนาะไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรซ้ำกันเนาะแสดงว่า intersect ออกมาเราได้เซตว่างนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น false ไปนะครับ ในเชิงเดียวกันเนาะก็เป็นจริงหรือเท็จเนี่ยมันคือเอามา union นะครับเห็นไหมหนึ่ง union หนึ่งอ่าการ union เนี่ยผมพูดการ union ก่อน union เนี่ยหมายความว่าเอาของข้างในเนี่ยมารวมกันเนาะเอาของข้างในมารวมกันหนึ่งรวมกับที่มันว่างก็ได้แค่หนึ่งอย่างเดียวเห็นไหมครับไอ้เนี่ยก็จะเป็น true นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเป็นเท็จกับเท็จล่ะเอาของที่มันว่างมารวมกับของที่มันว่าง มันก็จะได้ของที่มันว่างเหมือนเดิมนะครับ อืมแล้วก็เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งเนาะนะครับ ก็คือเป็น ถ้าแล้วเนาะนะครับ ก็จะเป็นถ้ามันเป็นจริงแล้วจริงเนี่ยมันจะเป็นจริงนะครับ เราสามารถใช้ตรงนี้มันเป็นของ subset ได้นะคำว่า subset เนี่ยครับเรามองเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับได้นะครับ น้อยกว่าเท่ากับแบบนี้นะครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวผมทำพาตามดูทำดูเนาะนะครับ อย่างเช่นเซตของหนึ่งเนาะมันน้อยกว่าเท่ากับเซตของหนึ่งไหมเท่ากันเนาะอ่ะมันมีคำว่าเท่ากับอยู่เนาะหนึ่งเท่ากับหนึ่งเนี่ยแสดงว่าตรงเนี้ยมันเป็นจริงนะครับ คราวนี้เรามาดูตรงนี้เนาะ เซตว่างเนี่ยมันน้อยกว่าเซตของหนึ่งไหมอันนี้ก็จริงเหมือนกันเนาะเพราะว่าเซตว่างมันเหมือนมันมีอยู่แบบเป็นศูนย์ยังไงเนาะนะครับ อันนี้จริงนะครับ แล้วก็หนึ่งเนาะ หนึ่งเนี่ยมันน้อยกว่าศูนย์ไหมอ่ะดูง่ายๆหนึ่งมันน้อยกว่าศูนย์ไหมหรือว่าหนึ่งน้อยกว่าว่างไหม ไม่ใช่ใช่ไหมครับอันนี้มันก็เป็นไม่ไม่เป็น subset กัน อันนี้ก็จะเป็น false นะครับ อันนี้คือวิธี วิธีที่ที่ผมจำก็แล้วกันเนาะนะครับ ในการใช้ใน condition ไอ้ที่มันเป็น and or นะครับ โอเค ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะนะครับ